ไอสัตว์กูลืมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ StepgodZ นะครับทุกคน ก็บอกเลยว่าคลิปที่แล้วถ้าใครจำได้ กูเปิดไอเพลงเวที่ทุกคนชากาลอนเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมบอกเลยว่าลิขสิทธิ์โคตรแรงนะครับ เพราะแล้วคือปิดเพลงถ้าไม่ทันนะครับ ก็ใครมาทำคลิปเซิร์ฟนี้ อย่าไปหาเปิดเพลงเซิร์ฟด้วยนะครับ แม่งลิขสิทธิ์ทุกคนนะครับ ก็เข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ทุกคนเราก็จะมาทำคลิปอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยสู้ไม่ได้เลยคือโดนลุมยับ วันนี้นะครับผมเลยสับขาหลอกปกติผมจะมาทำคลิปช่วงหกโมงใช่ไหมวันนี้ผมมาเร็วนะครับ มาห้าโมงกว่าๆนะครับ แล้วก็ผมบอกนะครับว่าแอดมินครับไม่ต้องบอกเวลาผมมาทำคลิปนะครับ บอกแค่ว่าผมมาทำคลิปพอ เพราะว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยก็จะคิดว่าผมมาหกโมงแต่จริงๆคือวันเนี้ยกูสับขาหลอกอีกแล้วนี่ฮะเพื่อเรื่องความแนบเนียนนะฮะผมทำการเปลี่ยนตัวละครด้วยนะครับ เล่นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่แล้วกันนะครับ ถึงแม้มันจะกากกว่าตัวละครอันนี้นะฮะก็เอาตัวละครนี้แทนนะฮะเพื่อแบบว่าเนียนนะเพราะว่าตัวละครเนี้ยเหมือนจะโหดกว่ามั้งนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นกับเซตสองพัน ใหม่ให้ดูด้วยแอดก็เหมือนเดิมครับบอกว่าเล่นได้แต่ก็ระวังแตกนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะซึ่งผมบอกเลยว่า ครั้งเนี้ยผมจะไม่แตกอีกแล้ว ผมพอแล้วจริงๆกูเข็ดหลาบละเพราะแล้วคือวันเนี้ยผมเลยต้องแบบว่ามาเพื่อไม่ให้ใครรู้ไงดูปืนทุกคนครับนี่คือ สองพัน ใหม่นะฮะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้คือเซตอันนี้คือจะมีแบบว่าเป็น สองพัน โปรโมชั่นหลักก่อนซึ่งผมไม่รู้ว่าไหนถึงกว่ากันนะฮะอันนี้ เก้าสิบเจ็ดวิอันนี้ เก้าสิบห้า เพราะนั่นคือ สองพัน อันนี้นะครับถึกกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่เซตเก้าก็คือเซตพันเองนี่หว่าเออทุกคนพอแล้ววันนี้ผมใส่เซตแดงนะครับคู่กับ วี เอส เอส อาร์ จี บี บอกเลยว่า อาร์ จี บี แรงเท่าไหร่เลยครับทุกคนมาดูกันนะฮะนับก่อน damage อ่าอันนี้คือเลขที่ที่ตายตัวคือหน่วยสิบร้อยพันเออหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอันนี้คือ damage แปดแสนนะครับแปดแสนหกส่วนอันนี้น่าจะประมาณล้านนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน damage ล้านห้านะครับกับเซตเก้าเจ็ดกว่าทุกคนมาดูคุณว่าจะเป็นยังไงชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามอยากเล่นเซิร์ฟแนวไออ้วนซีที่แบบว่าอาจจะพูดตรงๆนะผมไม่ผมจะไม่อวยจนเกินไปมันเป็นแนวไออ้วนซีที่แบบว่าค่อนข้างจะตายง่ายกว่าไออ้วนซีนิดนึงแล้วกันพูดนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเออนะพูดตรงๆนะครับทุกคนตามนี้ลิงก์กลุ่มก็ใต้คลิปนะครับแต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละเพราะว่าชอบมายิงกูไอ้เหี้ยนะครับหยอกๆคำหยาบคายนิดนึงมาทุกคนหุยมาเวลานี้บอกเลยว่าคนน้อยจะจัดมีแค่สี่คนครั้งที่แล้วใครจำได้นะครับว่าคนเยอะมากที่ลุมตบกูหุยมาเวลานี้สงสัยคนยังไม่เลิกเรียนป่ะยังไม่เลิกเรียนยังไม่เลิกงานใช่ไหมสวยดินี่ก็สวยทุกคนโอเคงั้นนี่คือบอกแล้วคลิปเนี้ยโอ้เล่นสองพันสบายเลยอ่ะแสดงว่าที่แล้วเนี่ยมึงมารอตบกูไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วถ้าใครจำได้นะครับคนเยอะมากลุมกูด้วยนะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าไม่โดนลุมแน่ๆเลยนะครับอุ้ยมาเล่นเป็นปืนอะไรอ่ะโปรโมชั่นเก่าปะ มันคือเซตอะไรนะเก้าสี่ใช่ไหมทุกคนก็ได้เล่นสิครับเซิร์ฟนี้มันไม่เกินเก้าห้าใช่ไหมผมก็จะเล่นเป็น เก้าสี่จุดเก้า แล้วนะก็คือเป็นเซตอะไร โอ้ว้าวเซตห้าร้อยเลยเหรอทุกคนมันจะแพงเกินไปไหมทุกคนกูจะแบบว่าเออว่าไม่เป็นไรทุกคนวัดใจไปเลยทุกคนแอดมินไม่ว่าผมนะแอดมินเออปืนก็เป็นปืนเก้าสี่กว่าก็เป็นเป็นปืนเดียวกันให้เกียรติให้เกียรติกันหน่อยปืนเดียวกันให้เกียรติให้เกียรตินะครับเดี๋ยวมันจะหนีผมนะครับ <laughs> นี่เย็ดเก้เย็ดครกเย็ดครกเจอหน่อยเจอหน่อยเจอกันหน่อยวันนี้มาแบบว่าแบบมาด้วยความห้าวคือแบบห้าวบอกไม่ถูกอะเพราะเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ปลอมตัวมาแล้วพอเปิดดูในเซิร์ฟวิคนน้อยด้วยก็อย่างที่บอกไปครับอาจจะเลิกเรียนแล้วยังไม่ถึงบ้านหรือว่าแต่ยังแบบเลิกงานยังไม่ถึงบ้านกันนะครับเพราะว่าส่วนมากถ้าคนเล่นเนี่ยพวกของโตๆเนี่ยจะเป็นพวกผู้ใหญ่ซะมากกว่าใช่ปะล่ะเพราะมีตังค์เติมอะแต่ถ้าเป็นพวกเด็กๆก็อาจจะแบบเออกำลังทะเลถลายส่งแฟนอยู่อะไรเงี้ยเออติดหญิงไม่ดีอย่าไปหาทำอย่าไปรีบมีแฟนเลยเชื่อกูเพราะว่ามึงเข้ามหาลัยเนี่ย
ไม่เป็นแน่
มึงเจอสาวอีกเยอะนะครับ ฮัลโหลวันนี้เป็นอะไรอะ แม็ก แม็กกระสุนปืนไหนอะ กูต้องซื้อใช่ไหมเนี่ย สัตว์เอ้ย เล่นเซตไหนอะดูเทดูเซตดิ เทดูเซตดิเซตไหนอะ
เทรดไม่ได้
ผมไป ใช่เหรอ
เซิร์ฟมันเทรดไม่ได้
เอาเหรอ
นี่ต้องตัวเท่ากันแน่ๆตัวเท่ากัน
แกง ไม่มีไม่มีเพิ่งเติมใหม่มาไม่มีไม่มีไม่มี เพิ่งเติมใหม่ มา นี่ครับจะมาเปิดใหม่แล้วนะนี่ปรับพับนี่ปรับพับสูงมาเพื่อเสิร์ฟเลยนะแบบว่าคือแบบเอาความสวยงามคือวันนี้กูกักแบบคือกูตบมือได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
แกล้งเดินโง่ก่อนอันนี้ไม่ได้แกล้งนะแกล้งสมจริงไหมล่ะเออกูโง่จริงแหละ นี่แกล้งแบบซื้อของก่อนแกล้งแบบของขาดของขาดมา นี่แกล้งกลัวแกล้งกลัวแกล้งกลัวเอาสมจริง ตามเครื่องก่อน มาบวก มึงเห็นกูได้ไงวะทุกคนโอ้โหหรือเพราะเพราะว่าผมปรับภาพสูงวะบังเกอร์แตกเลยมองไม่เห็นอะมามาดูที่วันนี้จะตบเก้าสี่หรือเรียกว่าห้าร้อยแตกไหมครับทุกคนที่จริงมันก็คือเก้าห้าแหละทุกคนเพราะว่ามัน เก้าสี่จุดห้า ไง เซิร์ฟมันทำเกินนั้น โอ้คมคมคมจัดแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟแนวอ้วนสีนี่เป็นไรนะครับแบบว่าชอบทำเลขให้มีเศษอ่ะไม่ชอบทำแบบว่าให้เป็นเลขแบบตรงตรงกลมๆอ่ะเข้าใจไหมไม่ชอบทำแบบว่าให้แบบเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดอะไรเงี้ยไม่ค่อยทำนะทำแบบเป็นเป็นเศษเศษทศนิยม มันยิงหัวผมประมาณสี่เม็ดตายป่ะทุกคนใช่ไหมเพราะตัวละครผมอาจจะถึกด้วยแล้วก็เซตเป็นเซตใหม่ด้วยมันอาจจะใส่เซตเก่าก็ได้ทุกคนเก้าสี่ผมว่านะมันน่าจะประมาณสามเม็ดแตกถ้าผมเบิ้ลนะ แล้วมึงคิดว่ากูเบิ้ลได้ไหมล่ะ มาทุกคนคนนี้คือว่า เดี๋ยวกูพอปั๊มยาห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือแบบ แกล้ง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 แบบเฮ้ยดูเซตดิแกล้งดูเซตดิแกล้งแบบเฮ้ยแบบกูไม่เชื่อมึงอ่ะดูชื่อกูด้วยชากาลอนไอสัตว์ <laughs> อันนี้แกล้งคือ
เออมันเทรดไม่ได้มันเทรด
อ๋อเสร็จไม่ได้อันนี้กูแกล้งแบบคือแกล้งแบบเฮ้ยทำไมมึงตายยากจังเลยอย่างนี้แต่จริงคือกูโกงมันเชื่อกูดิผมมั่นใจว่ามันน่าจะเซตเก้าสี่เซตเก้าทุกคนก็คือเก้าสี่จุดห้า เก้าสี่จุดเก้าเก้าอ่ะทุกคนก็มันคือผมว่า มันน่าจะเป็นห้าร้อยเก้าแหละส่วนผมห้าร้อยใหม่คือเอาตรงๆรอบเนี้ยคลิปเนี้ยคือบอกเลยว่าไอ้ตอนเนี้ย ผมว่าผมโกงมาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเซตไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับแต่ผมแกล้งแบบว่าแกล้งกลัวเข้าใจไหม
Annihilation!
อันไดเรชันเรียบร้อยรู้ซะแล้วสินะว่าความลับของกูคือเซตอะไรอะ มาเอาของคืนมาเอาของคืน เข้าเซิร์ฟมาเข้าเซิร์ฟมา เรียว ผมเป็นใจนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวละครมันโกงและอีกอย่างนึงคือถ้ามึงปากดีใส่กูแล้วอย่าฝันเลยว่าจะได้ของคืนแต่อย่างดีคนนี้เออเป็นคนถือว่าเป็นคนดีนะไม่รู้ว่าจะภายในภายนอกเป็นยังไงแต่ก็อย่างน้อยมันหนึ่งกับผมมันก็ไม่ด่าผมว่าแบบเออเฮียไอแบบตัวละครโกงอะไรเงี้ยนะ เก้าสี่จุดสามเองทุกคน ห่างกันเยอะเลยนะมา ไอ้ดมฮัลโหลไอ้ดมเอาของคืน
อ๋อพี่เป็นใครอ่ะ
ไปเล่นไปเล่นเซนโซนเปล่าเราอะไปเปล่า
ได้ได้พี่
เล่นเล่นคนเดียวเหรอ
ได้ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีไปเราโอเคป่ะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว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 เราเล่นเอาเซตกะเอาเซตกากแล้วก็เราใส่เซตเนี้ยเล่นอะแต่เราเราใส่ปืนกากไปหลอกมันโอเคป่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เอ๊ะมันเทรดไม่ได้เราต้อง drop ดีกว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่เซิร์ฟนี้มันเทรดไม่ได้
เดี๋ยวเองใส่เซตนี้ไปนะเอ็งมีปืนกากไม่ถือหลอกถือถือไปหลอกคนก่อนเดี๋ยวเราไปหลอกคนกัน
นี่นี่
ไหนมีปืนไหน เออแล้วก็ใส่เซตใส่ใส่ใส่เซตเมื่อกี้อยู่ใช่ไหม
อ่า
โอเคเตรียมถือถือไว้รอสับไปนะโอเคป่ะ
อ่า
อ่าปืน
เซิร์ฟเซิร์ฟไหน
ไปหนึ่งนะหาปืนก่อนปืนปืนนั้นแรงเท่าไหร่ปืนนั้นแรงเท่าไหร่วะ
ปืนเนี่ยนะ
เจ็ดพันห้า
ปืนที่ถือนะ
เออ อ๋อเดี๋ยวถือปืน
เอาไปก็ได้
ถือปืนนี้หรอกเออมามาถือเหมือนกันเว้ยแบบเนียนๆหน่อย เจอกัน safe zone safe zone ไปทุกคนได้เพื่อนแล้วทุกคนโอ้โหรอซื้อหวังว่ามึงยังไม่เหลี่ยมกลัวเพื่อนมึงมานะทุกคนเพราะว่าเออผมเปิดเปิดใจเปิดไมค์คุยมันเนี่ยคือแบบเออไว้ใจอะไรเงี้ยไว้ใจใจใจลูกผู้ชายเป็นแม่เตะบอลได้เวลาทุกคนวันนี้กูยิ้มแบบยิ้มแบบฉันยิ้มแล้วก็ยิ้มแบบเออเว้ย อย่าบอกนะ ว่าแอดมินนะ ไม่ได้ให้หัวผมมานะนะ ฮัลละฮัลละฮัลละแอดมินไม่ได้ให้หัวกูมา งามไส้ เฮียแล้วแอดมินก็ตามตามตามมีตามเกิดตามน้ำไว้ไอ้เฮียคือแอดมินไม่ได้ให้หัวผมมาทุกคนแอดมินไม่ได้หัวผมมาเออเว้ย ฮาดิเว้ย คือมามดมาคือหัวอีหวะทุกคนมันจะเล่นจะไดถามถามมันจะเล่นจะไดถามถามนะมันจะเล่นจะไดฮะก็คือแอดไม่ได้ให้หัวผมมาแล้วคือมันเก้าเจ็ดกับ มันต่างกันเยอะเลยนะมันคือเจ็ดพันนะทุกคน โอ้ยเฮียรักงานหยาบละดีจริงๆที่วันนี้คนไม่เยอะถ้าคนเยอะมีหวังกูแตกสนิทสีใสหน้าแน่นอนทุกคนไปหา safe zone มีแค่สี่คนก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวจะเอาพันล่อซื้อแล้วกันนะครับจะมีใครติดจับหรือเปล่าคนน้อยๆอย่างนี้นะครับ ไอ้เฮียแอดมิน แล้วคืออัดคลิปด้วยนะถ้าผมพับไปแชทอะถ้าผม add add ให้ของผมอะก็ต้องออกเกมเข้ามาอีกแล้วก็รหัสก็จะหลุดอีกนะครับ ไหนมันชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ตัว เมื่อกี้ตัวมันชื่อว่าอะไรอะ
ไม่ใช่เซตปกติกูบอกเลย บอกเลยไม่ใช่เซตปกติ ครับ
เนียนๆไว้เนียนๆไว้เนียนๆไว้เนียนๆเนียนๆ เนียนๆไว้เนียนๆไว้ แล้วแกล้งถือปืนใหม่ดีกว่าผมว่าผมแกล้งถือปืนใหม่ดีกว่าเพราะว่าใครจะรู้ไหมว่าเซ็ตกูเนี่ยโหดที่มึงคิดเยอะมึง
พี่เอาห้าร้อยออก แล้วหนึ่งอ่ะ
ห้าร้อยเฮียอะไรเดี๋ยวผมถือปืน
เอาห้าร้อยออกไปเลยหนึ่ง
เอาเป็นถือปืนเก้าสิบก่อนเก้าสิบเก้าสิบหรอกเก้าสิบ
อ่าไอ้เช่นนี่แม่งมีแฟนซอมบี้
เอาวะ เฮ้ยเดี๋ยวพวกนี้มันกลับถึงบ้านไวยังวะ
บอกเลยไม่ใช่เซตปกติไอ้เหี้ย เซตปกติหัวสองเม็ดละ
มันแอบเสียงหรือมันมันแอบเสียงวะ
ไม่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 ตะกี้หัวหัวสามเขาไปโง่
เอาไงเดียเพื่อนเพื่อน
คาเทค
เราอยู่สองคนถ้าผมออกมันมัน มันน่า safe อะ แล้วแอดมินบอกว่ามันมีคนมีโปรโมชั่นใหม่ผมนับสองพันนะทุกคน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้มันมันกระจอกมันกระจอก
จริงๆ แต่มันยิงแล้วมันเสิร์ฟมันเห็นมันเห็นหลอดเลือดกันนะครับ
เออมาดาระเลย ใครเข้าไปใส่กันวะน่ะ เหวอไปดิเหวอไปดิ งงนะงงนะงงนะวัดฟ้า แอบเจ็บอยู่
ตัวละครนี่แปลกๆนะตัวละครที่คุ้นๆนะ
โอ้ก็เลยวิ่งหนี
ตัวละครที่คุ้นๆนะแต่กระเป๋ากูมันบ่งบอกมากเลยว่ากูมีของนะไอ้เหี้ย
เอ็ม เคเฮียอะไร
เอ็ม เคเฮียอะไร
กูเล่นหน้าไม้ไอ้สัตว์ เอ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นทางนี้ทางนี้
จะแตกอีกไหมในคลิปนี้กู
เฮ้ยเหี้ยซอมบี้
ซอมบี้มืด
เฮ้ยมันจะแตกมันจะแตก ซอมบี้จะแตก
เฮ้ยซอมบี้จะตาย
อย่าอย่าชาร์จอย่าชาร์จอย่าชาร์จไม่งั้นตาย จริงเลย เฮ้ยจี้
Annihilation. Annihilation.
เฮีย
โง่
ตลกไรเฮียเล่นอาร์จีบีหาแม่ง กูเล่นเซตไก่กันที่ อาร์ จี บี มาตบกัน
กูได้เก้าสี่จุดสามได้เหี้ย โง่เหลือเกิน
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยจะลุมกูแล้วตัดเอาเพื่อนกูแตกกันแหละเพิ่งเห็น
ตบเซนเจียอะไรไม่ตบแม่งเอามาตบเก้าสาม
เฮียกูเล่นเซตกระจอกไอ้เฮียแม่งเอาไม่เอา
ยังชอบเลยจะตบเซนอะไรไม่ตบตบเก้าสาม
เชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยปืนคนมันแรงกันทุกคน
แล้วตอนแรกแม่งจะแตกหลายรอบด้วย
ขอกูขอได้ไหมล่ะ โคลิคิง
มาดีกว่าเข้าดีกว่า <laughs> พอได้ตบพอมาเนี่ยพอให้เห็นความสามารถของปืนล้านแปดพอนะครับ
เฮ้ยกูได้โคลิคิงไอ้เหี้ย
โคเด็กคิง
โตลีน
เดี๋ยวผมเก็บดีกว่าทุกคนเล่นแบบว่าชิวๆแบบว่าแตกไม่เป็นไรดีกว่า
กูได้โคลิคิงดาเมจพันห้า
นะครับ
โจไม่เข้าเฮดอ่ะ
ว่าไง
แม่งเอ้ยหัวไม่ถึกเมื่อกี้ดูดูแบบเบามากทุกคนเบามากไอ้เหี้ยความถึกกูเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวบัตรละเลยเก้าสี่พอ เอ่อไปเก้าสี่บัตรละพอเล่นแบบเล่นเซตนี้คือแบบว่าไม่ต้องกลัวตายทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรซ่อนแล้วทุกคน
ลืมดูไอ้เหี้ย
ไปฮะ ไอ้เหี้ยแต่ปืนปืนที่แรงจริงไอ้สัตว์บนหัวเมื่อกี้มันคือปืนอะไรปืนรัวๆอ่ะทุกคน มันคือปืนอะไรวะปืนรัวๆอ่ะ
เกือบแล้วน่ะเกือบเดชนีล่อ
คนนี้เอาจีบี
ไอ้เหี้ยเกือบแตกไอ้สัตว์แม่งเอ้ย หัวแรงมากเลย หัวแรงหัวผู้ชายหัวแรงปืนแรงมากทุกคน
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ
กูขอเซตไหนได้ไหมวะกูไม่มีเซตเล่นละไอ้ อาร์ จี บี หัวคุย
อาจจะมีหัวขวย ด่ากูซะแล้วว่าผมเล่นใต้ตึกทุกคน
แม่งตบเซตกระจอกกระจอก
แตกก็ไม่เสียหายแล้วเนี่ยมา ขึ้นตึกดีกว่าเพื่อน ไปขึ้นตึกขึ้นตึกล่อมาดีกว่าปะ
เซตกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามึงแตกเพราะปืนกูนี่มึงแบบว่า สับปะรังมากนะมึงมึงมึง
ไป
อาจจะแตกได้แตก
ตาบอด จี บี แตก
อาจจะมีแตกอะไรมึง <laughs> อาจจะมีแตกอะไรมึง
แล้วจะยิงกูทำไมล่ะ
ไอ้โมเพื่อนอย่างทุกคน <laughs> อาจจะมีแตก ออกมาถึงว่าคนที่อาจจะมียังไงฮะ ไอ้เหี้ยผิดผิดผิดข้างผิดข้างผิดข้าง ไอ้เหี้ยแม่งโมเพื่อนว่าตบอาจจะมีแตกทุกคนสงสัยครับต้องเราเล่นธรรมดาพอเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมว่าปืนเราก็ยิงมันแตกได้นะครับ ยิงชิวไปเก้าสิบนะเพราะว่าผมว่าถ้าถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็มีแตกแต่ปืนมันโกงจริงปืนที่ไหนโกงจริง มันบ่นที่เหี้ยไว้สัตว์
เกิดยิงจะเลือดแดงนะ
สรุปอันนี้คือเสียงจริงหรือมันแอปวะเนี่ยกูอยากจะรู้เนี่ยงงหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล มามาแค่นี้พอมาเกอร์อะไม่ได้ใช้เยอะหรอก
ป่ามึงนี่แซ่บจริงๆนะ
มาไม่ได้แซ่บจริงๆเนาะ ไอ้เหี้ยทอดเองปะทุกคนมาถือว่าเราก็แจกแจกของเลยแล้วกันครับคลิปนี้มาดีกว่าไม่ได้แจก แต่จริงก็เกือบแจกสองพันแล้วไอ้เหี้ยแม่งโคตรผมงงเลยผมไม่เห็น
ลองซอมบี้แลกกับฝาได้ไหม
ปืนเทียนน่ะโคตรโกงเลยปืนเทียนอ่ะใช่ปะ
สู้เจ็ดเก้าสิบห้าได้
ปืนที่ยิงกูอะใช่ปะมันคือปืนอะไรวะปืนอันนี้เก่าปืนห้าร้อยเก่าปะ
ได้ไหนดูดิ อันไหนอะ
ปัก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 เลยไอ้เหี้ยกูเล่นบ้างได้ไหมทุกคน
มันเด็ดไม่ได้มันเด็ดไม่ได้
ผมเล่นบ้างไหมทุกคนเพราะว่าแจกห้าร้อยก็คงไม่เป็นไรหรอกนะครับเล็กน้อยดีกว่าแจกสองพันวะ
หัวตัว
เนี่ย พี่ไปทิ้งไกลๆดิไม่เห็น
กูดูได้แค่หัว
เนี่ยทิ้งตรงนั้นดิเออทิ้งมาเลยไม่มีใครไม่
ทิ้งที่อะไรไม่ทิ้ง
ทิ้งให้ดูหน่อย
แต่เก็บครั้งแล้ว
ว่านะทุกคนมาปิดท้ายดีกว่าทุกคนปิดท้ายปิดท้ายเอาอันนี้แหละทุกคนเล่นแม่งเลยสัตว์ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้ายก็ถือว่าแจกห้าร้อยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับก็คือรู้สึกว่าปืนมันโกงมากเลยปืนเทียนเนี่ย
ใครปิดไมค์เขาวะ
กลัวมั่งกลัวมั่งกลัวมั่งบอกเลยกูเอามั่งไอ้เหี้ย กูเอามั่งไอ้สัตว์ เจอกันหน่อยเดี๋ยวลกไอ้เหี้ย ตอนนี้นะทุกคนผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเก้าสี่ปิดท้ายครับห้าร้อยไป
ไข่มีชื่อน่ารำคาญที่หาย
มาดูที่เก้าสี่จะแตกอีกคนนึงเปล่า คิดว่ามันล่อซื้อผมไหมทุกคน
มันล่อมันล่อมันล่อ
มันมีของแล้วทุกคนมันมีของแล้วเป็นคนเยอะกว่าด้วยทุกคนผมบอกเลยว่าผมอยู่แค่นี้พอ
พี่สองคนสองคนนั้นอะตีตีกับผมปะ สองคนนั้นอะ
เอ้ยอยู่บันไดอยู่บันได
ตีเปล่า ให้มันตีกับให้มันตีกับพวกเราเปล่าพี่
มันตีพวกนี้มันมันตีพวกเอ๋บนตึกมั้ง
ตีเฮียอะไรโอ้โห
ไม่จริง
ไวมากทุกคนอย่างกับโปรล็อกหัวผมไม่รู้ว่ามันว่ามันยิงคมหรือว่ามันลุมกันสองคนนะครับเห็นไหมแป๊บเดียวแตกเฮ้ยมันไวจังวะทุกคนเออไอ้เฮียกูขอคลิปได้ไหมเนี่ย ไวมากเลยเฮียยิงอะไรมันยิงยังไงวะน่ะกี่เม็ดแตกวะหัวจะประมาณสามสี่เม็ดแหละทุกคนไม่เกินนั้นแต่คือมึงสองคนพร้อมใจกันประสานแตกวะทุกคนก็โอเคก็ถือว่าเออเดี๋ยวนี้ก็ได้เล่นแล้ววะสู้ไม่ไหววะทุกคนเห็นไหมกูบอกแล้วสองพันจะเอาอะไรมาเหลือมึงดูขนาดนี้ยังแตกเลยเฮียทุกคนเกินไปเย็ดแม่มาหนึ่งกูดิอะแล้วผมหนึ่งเดี๋ยวผมเอาห้าร้อยหนึ่งรอบหนึ่งมามีใครหนึ่งกูไหมเดี๋ยวกูจะเอาห้าร้อยหนึ่งรอบหนึ่งเลยไอสัตว์นั่นไงสงสัยไม่อยากให้กูเล่นแหละทุกคนโอเคก็วันนี้ก็ยังดีนะครับแตกแบบเนิบๆไปห้าร้อยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามแต่บอกเลยยิงยังกระโปไม่รู้ว่าแบบเออ ไอ้เหี้ยมันมันบังเอิญคือแบบพวกมึงสองคนยิงสองคนพร้อมกันเป๊ะๆเลยเหรอวะแบบหัวติดติดกันเลยเหรอวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่มีจังหวะให้กูปั๊มยาเลยสัตว์เอ้ยทุกคนโอเคไปละเจอคลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่ดูจบครับแต่บอกเลยว่าปืนสองพันแรงจริงไอ้เหี้ยแต่หัวแบบ กูใส่หัวเก้าห้าไงผมเลยไม่รู้ว่าเก้าเจ็ดมันจะถึงแค่ไหนไงเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยมันไม่มีใครยิงตัวหรอกมันยิงอัดหัวกันนะครับก็เลยแบบบอกเลยว่าขนาดเก้าห้าเนี่ยโดนแค่ปืนห้าร้อยเก่าโคตรโกงไม่ใช่ห้าร้อยเก่าดิห้าร้อยใหม่ใช่ไหมเออโคตรโกงเลยปืนที่ทุกคนบอกเลยว่าโกงมากนะครับทุกคนโอเคไปละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจบครับ ขอบคุณครับ